แข้งไทยคนแรกในประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ฟุตซอลลีกสเปน มูฮัมหมัด อุสมานมูซา กับจิมบีคาตาเฮนาการแข่งขันฟุตซอลลีกสเปนครับ จะหาว่าใครได้แชมป์มันจะต้องมาแข่งเพลย์ออฟกันก่อน ซึ่งเป็นระบบ Best of Three หรือใครชนะ 3 จาก 5 เกม ก็จะคว้าแชมป์ไปครอง ซึ่งนัดชิงชนะเลิศ จิมบีคาตาเฮนาพบกับบาร์เซโลนาแข่งขันกันมาแล้ว 3 เกมครับ บาร์เซโลนาชนะ 1 เกม และจิมบีคาตาเฮนาชนะ 2 เกม นี่คือเกมที่ 4 ซึ่งถ้าจิมบีคาตาเฮนาชนะ พวกเขาจะคว้าแชมป์ลีกสเปนทันที แต่สถานการณ์มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับ เพราะว่าเกมนี้บาร์เซโลนาก็นำมา 2-1 โดยตลอด แต่ว่าในช่วง 15 วินาทีสุดท้าย จิมบีคาตาเฮนาครับมายิงแซงชนะ 3 ประตูต่อ 2 ได้ทำให้พวกเขานั้นชนะบาร์เซโลนา 3 เกม และคว้าแชมป์ลีกสเปนไปครองครับ ซึ่งมูฮัมหมัดอุสมานมูซา หรือว่าบังเหม็ดของเราเนี่ย ก็สามารถช่วยทีมได้ และพาทีมคว้าแชมป์นี้ได้สำเร็จครับทำสถิติเป็นนักเตะไทยและนักเตะอาเซียนคนแรกที่คว้าแชมป์ฟุตซอลลีกสเปนได้สำเร็จ ก็ต้องยินดีกับบังเหม็ดด้วยนะครับกองหน้าฟุตซอลทีมชาติไทยที่คว้าแชมป์ลีกสเปนได้สำเร็จ ต่อไปเป้าหมายของเขาคือการคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งไม่แน่ว่าอีกไม่นานก็คงจะทำได้ ยินดีกับบังเหม็ดด้วยนะครับ